สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนเลยครับเบอร์มิงแฮมครับเอาชนะด้านบริสตอลซิตี้ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ โคเวนทรีพ่ายกับทางด้านสวอนซีไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ลูตันทาวน์ครับเอาชนะด้านมิดเดิลสโบไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง มิลวอลครับเอาชนะด้านเรดดิ้งไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเสมอทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และปีเตอร์โบโลครับเสมอทางด้านฮันเดอร์ฟิลด์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลอังกฤษลีกวันกันต่อเลยครับพีวูดครับพ่ายกับทางด้านวีแกนไป สอง ประตูต่อ สาม เชฟเวนเดย์เอาชนะทางด้านซันเดอร์แลนด์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ วีคอมพ่ายกับทางด้านอิสวิตไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ชาลตันเสมอกับลอตเทอร์แฮมไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คูอเล็กซานดราครับเสมอทางด้านดอนคาร์เตอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มอร์แคมป์พ่ายกับทางด้านแคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง และพอร์ตสมัธเสมอกับเชอร์เนมไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ สี่ รอบแบ่งกลุ่มนะครับวอล์ฟบวกครับเอาชนะด้านเลสบูซาบวกไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มันโมพ่ายกับทางด้านเชลซีไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะด้านเบนฟิก้าไป ห้า ประตูต่อ สอง ดินาโมเคียฟพ่ายกับทางด้านบาร์เซโลนาไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อตาลันตาครับเสมอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ สอง บียาร์เรอัลครับเอาชนะด้านยังบอยเบิร์นไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เซบีย่าพ่ายกับทางด้านลิวไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง และยูเวนตุสครับเอาชนะด้านเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไป สี่ ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนกันบ้างนะครับบอลเปเฟเรดิน่าครับเสมอทางด้านอูเอสกาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สปอร์ติ้งคีกอนพ่ายกับทางด้านอามาเรียไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และเลกาเนสครับเสมอกับกาตาเคนาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนนะครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สี่ ครับในส่วนของกลุ่ม E อันดับหนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับ สี่ นัดมี สิบสอง แต้มตามด้วยอันดับที่ สิบสอง บาร์เซโลนา สี่ นัดมี หก แต้ม อันดับที่สามเป็นฟิก้า สี่ นัดมี สี่ แต้ม อันดับที่ สี่ เป็นเดนาโมเคียฟ สี่ นัดมี หนึ่ง แต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม F กันบ้างครับ อันดับหนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สี่ นัดมี เจ็ด แต้ม อันดับที่สองบียาร์เรอัล สี่ นัดมี เจ็ด แต้ม แต่ประตูได้เสียของแมนยูดีกว่านะครับ อันดับที่สามเป็นอตาลันตาครับ สี่ นัดมี ห้า แต้ม และอันดับที่สี่เป็นยังบอยเบิร์นครับ สี่ นัดมี สาม แต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม G กันบ้างครับ อันดับหนึ่งเป็นเรดบูลซาบวกครับ สี่ นัดมี เจ็ด แต้ม ตามด้วยอันดับที่สองริวครับ สี่ นัดมี ห้า แต้ม อันดับที่สามเวิร์บวกครับ สี่ นัดมี ห้า แต้ม แต่ประตูได้เสียริวดีกว่านะครับ อันดับที่สี่เป็นเซบีย่า สี่ นัดมี สาม แต้ม ในส่วนของกลุ่ม H ครับ อันดับหนึ่งเป็นยูเวนตุสครับ สี่ นัด สิบสอง แต้ม ตามด้วยอันดับที่สองเชลซี สี่ นัดมี เก้า แต้ม อันดับที่สามเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับ สี่ นัด สาม แต้ม และอันดับที่สี่มันโมครับ สี่ นัดยังไม่มีแต้ม โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ